ก็สวัสดีครับ ผู้ที่รักและหลงใหลในคอมพิวเตอร์ทุกท่าน วันนี้ Media Shop High End Gaming มีเมมบอร์ดมานำเสนอหนึ่งรุ่นด้วยกัน เป็นเมมบอร์ดจากทาง MSI มีชื่อว่า MSI เก้าเก้าศูนย์ FXA Gaming ตัวนี้สีดำแดงมีน้องมังกรอยู่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำฟีเจอร์หลักของเมมบอร์ดเจ้าตัวนี้กันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ มี USB สามจุดหนึ่ง อ่ะที่เพิ่งมีปรากฏมาให้เห็นกันเมื่อไม่นานนี้นะครับผม แล้วก็มี Audio Boost สอง มี eKiller LAN สองพันสอง นะครับผม เป็นชิปเซ็ต AMD Unlock Core มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันบ้าง มีอะไรมาบ้าง อ่ะก็ตามที่อธิบายมาข้างต้นนะครับ มี Audio Boost มี eKiller LAN มี USB สามจุดหนึ่ง แล้วก็มี O C Genie สี่ อ่ะเป็นตัวช่วยในการ Overclock นะครับผม แล้วก็รองรับ Multi GPU ทั้ง Crossfire และ SLI แล้วก็เป็นฟีเจอร์แบบ Multi Class สี่ สำหรับเฟส FFC แล้วก็มี Gaming Port อย่างเช่น พี เอส ทู หรือเป็น USB สอง USB สาม สำหรับ Gaming Port สีแดงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ bundle กันบ้างนะครับ unbox กันก่อนเลย แกะกล่องนั่นเอง อืมมี MSI G Series เป็นสติกเกอร์เหล็กให้ หนึ่ง แผ่น มี SLI Bridge ให้ หนึ่ง เส้น มี I O Panel ให้ หนึ่ง อัน มีสาย SATA ให้ สอง เส้น มีที่แขวนคอให้ หนึ่ง อัน
แขวนประตูครับ
โอเคครับผม
เล่นทำไม
แล้วก็มีแผ่น driver ให้อีก หนึ่ง แผ่น มีสติกเกอร์สำหรับแปะสาย SATA cable ให้อีก หนึ่ง แผ่น แล้วก็มี Quick Install Guide อีก หนึ่ง แผ่น แล้วก็เป็น User Manual ให้ หนึ่ง เล่มนะครับผม อันนี้ไม่ไม่ใช่ bundle นะ อันนี้เป็นเมมบอร์ดอ่ะ เรามาดูในส่วนของ Mainboard Support กันบ้างนะครับผม เมมบอร์ดตัวนี้ Support CPU Socket เอ เอ็ม สาม Plus นะครับผม รองรับ CPU ตั้งแต่ Sempron Athlon ทู Phenom และ AMD FX นะครับผม เรามาดูในส่วนของสล็อตแรมกันบ้าง สล็อตแรมมีทั้งหมด สี่ สล็อตนะครับผม รองรับแรมทั้งหมดได้สูงสุด สามสิบสองกิกะไบต์อ่ะ และรองรับ bus แรมได้สูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับผม เรามาดูในส่วนของ พี ซี ไอ Support กันบ้างนะครับผม มี พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ ให้ทั้งหมด สาม สล็อตนะครับ และรองรับ SLI และ Crossfire นะครับ มีทั้งหมด สาม สล็อต มี PCI เอ็กซ์ หนึ่ง ให้ สอง สล็อต และมี PCI ให้หนึ่งอีก หนึ่ง สล็อตนะครับผม เรามาดูในส่วนของ SATA กันบ้างครับ เป็น SATA สาม มีทั้งหมด หก สล็อต วิ่งด้วยความเร็วที่ หก กิกะบิตต่อวินาทีนะครับผม เรามาดูในส่วนของ Audio กันบ้างนะครับ Audio Boost ตัวนี้ใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับผม มีชื่อว่า Creative Sound Blaster Cinema ทู นะครับผม แล้วก็มี Capacitor คุณภาพดีนะครับผม มี Audio Isolation Line นะครับผม เป็นเส้นสีแดงๆรอบล่านชิปเซ็ตนะครับผม มี Amplify Audio ให้ สอง ตัว แล้วก็มี อี เอ็ม ไอ Shield เป็นตัวช่วยลดสัญญาณรบกวนนะครับผม เรามาดูในส่วนของ ไอ โอ Panel Port กันบ้างนะครับผม เป็น Jack Support เจ็ดจุดหนึ่ง เป็น Golden Jack นะครับผม และมี LAN Killer ตัวนี้เป็นสีแดงสำหรับ Gaming Port นะครับ มี ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สล็อตนะครับผม อ่ะ มีเป็นสล็อต ยู เอส บี สอง ให้ทั้งหมด หก สล็อต มี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ให้อีก สอง สล็อตนะครับ เป็น Gaming Port เหมือนกันสีแดง แล้วก็มี พี เอส ทู ให้อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ เป็น Gaming Port เช่นเดียวกัน